Healthy Home เพราะสุขภาพดีๆ เริ่มต้นจากที่บ้าน
จัง อืม
แน่ กินอะไรอ่ะ
อืมไม่บอกหรอก
อุ้ยแบ่งบ้างดีพี่เอน่ากินน่ะ
เนี่ยคุกกี้หอมๆเลยพี่เพิ่งออกมาเมื่อกี้นี่เองอะ
โอ้
หยิบไปดิ
อืม
เป็นไงบ้าง
อืมอร่อยอืมอืม
อร่อยเหรอ มั่งดิ อืม
เออ
อืม
เป็นไรพี่เอกัดลิ้นตัวเองเหรอ
ไม่
ฮะ
มันแป๊บๆที่ฟันน่ะ
อ๋อ
มันจี๊ดๆไงก็ไม่รู้อ่ะนะ
อืมอืมกินน้ำกินน้ำก่อน
อืม น้ำหน่อยนะ
อืม อืมอร่อยอร่อย
อืม
เออ อะไรอ่ะ
มันแป๊บๆเหมือนกันเลยอ่ะเสียวๆจี๊ดๆไงก็ไม่รู้ที่ฟันเนี่ย
หรอ
ไม่ดีแล้วพี่ว่ามันต้องเป็นอะไรเกี่ยวกับฟันแน่ๆเลยอ่ะ
เออ นับว่าต้องไปหาหมอไหม
ได้ไหมยพาพี่ไปหน่อยสิ
ได้ ปะ
ได้หน่อยนะ
อืมไปไป
หมอฟันนี่
หาหมอเถอะ ถึงแล้วพี่เอ
ฮะถึงแล้วเหรอ
อืมใช่ ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์ทันตกรรมโรงพยาบาลราชธานี
เอาจริง
ตอนนี้เขาปรับโฉมใหม่กว้างใหญ่มีบริการครบวงจรเลย
เฮ้ยไหนไหนดูสิ
นี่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 เป็นไง
โอ
อื้ มใหญ่ไหม
ยดูดิโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะนะพี่เจ็บฟันอ่ะ
ฮะเออเออเออ เออเออไปไปไป
มาเร็วนะเนี่ย
เออเออไปไป
มาหาหมอก่อนนะ
หาหมอหาหมอ คุณหมอขออนุญาตครับคุณหมอสวัสดีครับ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
คุณหมอช่วยดูพี่เอหน่อยครับไม่รู้เป็นอะไรครับ
ค่ะเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะคะ
ได้ค่ะโอ้ยรู้สึก
นั่งเลย ค่ะ
เออ
ค่ะมีอาการอะไรมาคะ
คือพี่อ่ะกำลังจะทานคุกกี้ค่ะแล้วก็แบบรู้สึกว่ามัน มันกัดเข้าไปปุ๊บมันรู้สึกแบบ เสียวๆแป๊บๆแล้วก็บางทีนะคะทานน้ำเปล่าอะค่ะคุณหมออุณหภูมิห้องธรรมดาเองอะยังรู้สึกแป๊บๆที่ฟันเหมือนกันค่ะแล้วมันรู้สึกแบบมันจี๊ดมากเลยมันปวดด้วยอะค่ะ
โอเคอาการเสียวฟันนะคะคือเกิดจากการที่มีผิวเคลือบฟันนะคะแตกออกนะคะหรือเหงือกร่นนะคะจนทำให้เนื้อฟันเนี่ยเปิดออกได้จนทำให้เราเสียวฟันค่ะทีเนี้ยสาเหตุที่เนื้อฟันเนี่ยเปิดออกเนี่ยมีได้หลายสาเหตุเลยเช่น
ค่ะ
ฟันผุนะคะคอฟันสึกเหงือกร่นหรือว่าฟันแตกฟันร้าวทีเนี้ยแต่ละสาเหตุเนี่ยค่ะจะต้องมาดูว่าวิธีการรักษาเนี่ยแตกต่างกันไป
อืม
นะคะต้องมาพบทันตแพทย์ก่อนเพื่อได้การวินิจฉัยที่ถูกต้องค่ะ
อืม อ
อืมื ใช่
ม
อืม
ค่ะอืม
พี่ต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งแน่ๆเลยอ่ะ
ใช่พี่เอ
อืม
ค่ะ
เอ๊ะแล้ว ที่เขาเคลมกันเกี่ยวกับเรื่องของยาสีฟันว่ายาสีฟันใช้ยาสีฟันประเภทนี้แล้วเนี่ยจะลดอาการเสียวฟันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้สามารถช่วยได้ค่ะเอ่อพวกเขาเนี่ยจะมีพวกสารบางอย่างเช่นโพแทสเซียมไนเตรตนะคะพวกเนี้ยเนี่ยจะไปบล็อกท่อฟันนะคะไม่ให้ไปกระตุ้นตัวเส้นประสาทฟันของเราสามารถบรรเทาอาการเสียวฟันได้ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้หลายวันหรือหลายสัปดาห์นะคะเพื่อที่จะได้ออกฤทธิ์เต็มที่ค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
อื
อ๋อ
ม แล้วที่เขาบอกว่าฟอกสีฟันบ่อยๆอะครับคุณหมอแบบนี้มันดีไหมครับถ้าฟอกฟัน
อ๋อ อ๋อฟอกสีฟันเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่จะเข้าใจผิดนะคะว่าเอ่อน้ำยาฟอกเนี่ยจะไปทำลายตัวเนื้อฟันนะคะแต่จริงๆเป็นความเชื่อที่ผิดนะคะเพราะน้ำยาฟอกสีฟันเนี่ยเวลาเขาออกฤทธิ์เนี่ยเขาจะไปทำให้โมเลกุลสีฟันเนี่ยมันเล็กลงนะคะทำให้ฟันขาวขึ้นนะ
อืม อืม
ครับ
คะทีเนี้ยมันจะไปกระตุ้นตัวเส้นประสาทฟันนะคะทำให้เสียวฟันได้ง่ายแต่อาการเนี้ยจะหายหายไปได้ภายใน หนึ่งถึงสอง วันค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
อืม
มเห็นไหมจะฟอกสีฟันเหรอจ๊ะ
เอ๊ะถามไปก่อนเผื่อ
อื
<laughs>
ม
คุณหมอครับแล้วความถี่ในการที่จะมาพบทันตแพทย์นะครับควรจะมาระยะเวลาเท่าไหร่ดีครับคุณหมอ
ก็แนะนำให้มาทุกหกเดือนค่ะ
อืมหกเดือนอายุเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะควรจะมาทุกหกเดือนหรือว่า
ใช่ค่ะแต่ว่าทางเนี้ยก็แล้วแต่คนไข้ด้วยนะคะถ้าคนไข้มีฟันผุเยอะบ่อยๆอาจจะแนะนำให้มาทุกสามเดือน
สามเดือนอ๋อก็
ใช่
อ๋อ
ค่ะ
ถี่เข้าไปอีกเนาะก็เรียกได้ว่าถ้ามีอาการอ่ะก็มามาพบทันตแพทย์ดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วอย่างนี้พี่เอ
อืม หืม
อาการอย่างนี้ต้องรักษาไงครับคุณหมอ
อาจจะต้องตรวจดูเพิ่มเติมแล้วก็ไปเอ็กซเรย์เพิ่มนะคะ
อ๋อ
อุ๊ยเดี๋ยวนะ โอ๊ยพี่ไม่เป็นไรแล้ว
ฮะ
พี่ไม่เป็นไรแล้ว
ไม่เป็นไรแล้ว
โอ้ใช่ใช่ใช่ไม่เป็นไรแล้ว
อ๋อ
ไม่เสียวไม่ปวดแล้ว
หายเลย
ก็ก็หายอ่ะ ขอกลับไปกินคุกกี้ได้ไหม
อ๋อ เออ <laughs> นิดนึงเออ
นิดนึงนะ ขอบคุณนะคะคุณหมอ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณหม
ขอบคุณค่ะ
<laughs> สวัสดีค่
อ
อืมหายแล้ว
ะ
อย่าแอบกินคุกกี้นะเดี๋ยวพามาหาหมออีก
อืม
Healthy Home เพราะสุขภาพดีๆ เริ่มต้นจากที่บ้าน